Netflix Theater Netflix Account ไทยแท้ที่ใครๆก็ดูได้ ราคาเริ่มต้นเพียง 99 บาท ดูได้ทุกเรื่อง ทั้งหนังและซีรีส์ดูได้ทุกที่ในความคมชัดระดับ 4K ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟน สมาร์ททีวี และอื่นๆ อีกมากมาย จะสมัครไว้ดูคนเดียวก็ดี หรือจะหารกันกับแฟนไว้ดูคนละจอก็ได้ หรือจะสมัครแบบยกก๊วนไว้ดูกับแก๊งเพื่อนรักก็ได้เช่นกัน ไม่มีปัญหาจอพังจอเสีย รับประกันทุกจอ 100%มีแอดมินคอยดูแล คอยตอบคำถามตลอด 24 ชั่วโมงสำหรับใครที่สนใจติดต่อมาได้ตามช่องทางที่ผมให้ไว้ได้เลยครับ สวีดัสสวัสดีคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ทุกคนนะครับ ผม MON HUNT ใครที่ยังไม่ดูภาคก่อนหน้านี้ ให้กลับไปดูก่อนนะครับ ผมทำเอาไว้แล้วนะ อยู่ในช่องเพื่อความเข้าใจ และจะได้สนุกไปกับหนังใน A Nightmare on Elm Street นิ้วเขมือบภาคที่ 5 เริ่มเรื่องมาที่อลิสนางเอกจากภาค 4 และในตอนนี้เธอก็อยู่ในโลกแห่งความฝันเหมือนเดิม ในความฝันครั้งนี้ เธอฝันเห็นอแมนดาครูเกอร์แม่ของเฟรดดี้ครูเกอร์นะครับ เหตุการณ์ในความฝันก็คือเหตุการณ์ตอนที่อแมนดาโดนฆาตกรนับร้อยคนในโรงพยาบาลบ้าข่มขืน อลิสฝันเรื่องนี้ซ้ำไปซ้ำมา แต่แปลกมาก เพราะว่าเธอไม่สามารถควบคุมความฝันได้เลย ราวกับว่าความฝันนี้ไม่ใช่ของเธอ เรื่องราวในหนังเนี่ยผ่านไปหลายปีมากนะครับ จนตอนนี้อลิสและเพื่อนๆของเธอได้จบการศึกษาเรียบร้อย ซึ่งเพื่อนๆใหม่ของอลิสในภาคนี้จะมีอีวอน เกรตา และก็มาร์ค ส่วนแฟนหนุ่มของอลิสก็คนเดิมครับ แดนจอแดน พระเอกจากภาค 4 ทั้ง 4 คนก็คุยกันว่าเย็นนี้จะไปปาร์ตี้เรียนจบที่สระว่ายน้ำของโรงเรียนกัน ส่วนแดนนั้นเขาก็มีแผนจะชวนอลิสไปเที่ยวช่วงปิดเทอมด้วยเหมือนกัน ในเย็นวันนั้นขณะที่อลิสกำลังเดินไปทำงาน อลิสก็เกิดอาการฝันกลางวัน มันเป็นอาการฝันในขณะที่เธอยังไม่ได้นอนหลับนะครับ อารมณ์เหมือนคนเหม่อลอยอะไรแบบนั้น ในความฝันเธอก็ได้ไปเจอกับอแมนดาครูเกอร์ อแมนดาไม่พูดอะไรเลย และก็พาอลิสเดินเข้าไปในโรงพยาบาลบ้า จากนั้นสิ่งที่อลิสเห็นอยู่ตรงหน้าก็คืออแมนดาครูเกอร์ที่กำลังจะคลอดเฟรดดี้ออกมานั่นเองครับ สรุปว่าเฟรดดี้นั้นได้กลับมาจากความตายแล้ว คือการคืนชีพของเฟรดดี้ในภาคนี้ ผมว่ามันขี้โกงไปหน่อยนะ คือเฟรดดี้เนี่ยมันเข้าไปในความฝันของแม่ตัวเองที่เป็นผี ว่าตัวเองกำลังคลอดลูกอยู่ นั่นแหละครับ เป็นการคืนชีพที่ง่ายและโกงมาก ขนาดอแมนดาครูเกอร์ที่ตายไปแล้ว เฟรดดี้มันก็ยังสามารถทำให้เธอฝันได้สุดยอดจริงๆนะครับ เฟรดดี้ได้กลับมามีชีวิตในโลกแห่งความฝันอีกครั้ง แต่ว่าพลังของพี่แกเนี่ยไม่ได้แข็งแกร่งเท่าภาคแรกๆนะครับ ในตอนนั้นอแมนดาครูเกอร์ก็โผล่มา เธอก็ด่าเฟรดดี้ยับเลยนะครับ นี่แกเข้ามาในฝันฉันเพื่อให้ตัวเองคืนชีพกลับมาอย่างนั้นเหรอ ฉันไม่ยอมให้แก กลับไปทำเรื่องชั่วๆอีกแล้วอแมนด้าก็ทิ้งท้ายไว้ว่าให้ไปตามหาศพของเธอในโลกมนุษย์เพราะว่ามีแค่เธอคนเดียวที่สามารถกำจัดเจ้าเฟรดดี้ได้เมื่อตื่นจากการฝันกลางวันได้แล้วอลิสก็รีบโทรไปหาแดนทันทีพร้อมกับเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังด้วยความเป็นห่วงแดนก็เลยรีบขับรถไปหาอลิสทันทีแต่ด้วยความเหนื่อยล้าแดนก็เลยเผลอหลับในเขาก็เลยถูกเฟรดดี้เข้ามาฆ่าในความฝันอลิสเสียใจเป็นอย่างมากที่แฟนหนุ่มของเขาต้องมาตายไปต่อหน้าต่อตาอลิสพยายามบอกทุกคนเกี่ยวกับเรื่องของเฟรดดี้ครูเกอร์แต่ก็ไม่มีใครเชื่อเธอเลยนะครับแถมทุกคนยังมองว่าเธอเป็นบ้าแต่ก็ยังมีเรื่องเซอร์ไพรส์อีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าอลิสท้องนะครับผมแต่ก็เสียดายที่แดนตายตัดหน้าไปก่อนในคืนนี้เองที่อลิสกำลังนอนหลับเธอก็ฝันเห็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเจคอบเจคอบมาที่นี่เพื่อปลอบใจอลิสเพราะว่าเขาเห็นว่าเธอกำลังเศร้าเสียใจจากนั้นเจคอบก็เดินหายไปอย่างปริศนาในวันต่อมาอลิสก็ไปเล่าเรื่องของเฟรดดี้ครูเกอร์ให้เพื่อนๆฟังอีกรอบแต่ก็ไม่มีใครสนใจและเชื่อที่เธอพูดเลยอลิสก็บอกเพื่อนๆว่าให้ระวังตัวเอาไว้เพราะว่าตอนนี้เจ้าเฟรดดี้มันรู้วิธีฆ่าคนแบบใหม่แล้วมันไม่ต้องใช้ความฝันของฉันอีกต่อไปสรุปก็คือเฟรดดี้ในภาคนี้มันไม่ต้องรอให้อลิสหลับมันก็สามารถออกมาฆ่าคนได้นะครับแต่เราก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่ามันใช้วิธีไหนกันแน่และในคืนนี้เหยื่อรายต่อไปที่โดนฆ่าก็คือเกรตานั่นเองครับเธอเผลอนอนหลับขณะที่นั่งอยู่โต๊ะอาหารเฟรดดี้มันก็ฆ่าซะโหดเลยนะครับเอาอาหารยัดปากจนตายอลิสที่กำลังยืนฝันกลางวันอยู่นั้นเธอก็เห็นภาพเหตุการณ์ทั้งหมดแต่เธอไม่สามารถช่วยอะไรได้เลยในวันต่อมาวัยรุ่นที่เหลือก็เลยมาคุยกันเพราะว่ามันเริ่มแปลกๆแล้วจู่ๆเพื่อนของพวกเขาก็มาตายไปทีละคนมาร์คจากที่เขาไม่เชื่อเรื่องเฟรดดี้ครูเกอร์จนตอนนี้พี่แกก็เริ่มเชื่อขึ้นมาแล้วนะครับอลิสก็เลยเล่าเรื่องของเฟรดดี้ครูเกอร์ให้มาร์คฟังแต่ฟังไปฟังมาไอ้มาร์คก็ดันเผลอหลับซะงั้นอลิสก็เลยต้องรีบเข้าไปในความฝันเพื่อช่วยมาร์คออกมาคือถือว่ายังโชคดีนะครับเพราะว่าเธอสามารถเข้าไปในความฝันและช่วยมาร์คออกมาได้ทันเวลาแต่ก่อนที่อลิสจะกลับออกไปเธอก็ได้เจอกับเจคอบอีกครั้งดูจากสภาพตอนนี้แล้วสงสัยน้องเจคอบของเราจะยังไม่ได้นอนขอบตานี่ดำปี๋เลยและเราก็จะได้รู้นะครับว่าเจคอบก็คือลูกของอลิสนั่นเองสาเหตุที่เจคอบโตเร็วเนี่ยเพราะว่ามันเป็นโลกแห่งความฝันนะจากนั้นเจคอบก็วิ่งหนีอลิสไปเหมือนเช่นเคยเมื่อกลับมาโลกความเป็นจริงแล้วมาร์กก็ถึงกับอึ้งเพราะเขาไม่คิดว่าโลกแห่งความฝันมันจะน่ากลัวขนาดนี้ทั้งสองคนก็เลยแบ่งหน้าที่กันโดยมาร์คจะไปหาข้อมูลเกี่ยวกับเฟรดดี้ครูเกอร์ส่วนอลิสนั้นจะไปโรงพยาบาลเพื่อตรวจสอบดูว่าลูกในท้องของเธอยังอยู่ดีหรือเปล่า แต่พออลิสไปตรวจดูก็พบว่าลูกของเธอมีอาการผิดปกติ คือเด็กทารกที่ยังไม่เกิดเนี่ยก็สามารถฝันได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ววิธีที่เจ้าเฟรดดี้มันใช้ก็คือ มันใช้ความฝันของลูกในท้องอลิสนั่นเองครับ เพราะอย่างนั้นต่อให้อลิสเธอไม่นอนหลับเฟรดดี้มันก็สามารถออกมาฆ่าคนได้ โดยใช้ความฝันของเด็กในท้องนั่นเองครับ จากนั้นมาร์กก็เอาข้อมูลที่เขาหามาได้มาบอกเพื่อนๆ และหนึ่งในข้อมูลนั้นก็มีข้อมูลของอแมนดาครูเกอร์อยู่ด้วย อลิสก็เลยวางแผนกับมาร์ค โดยเธอจะเข้าไปในโลกแห่งความฝัน เพื่อตามหาอแมนดาครูเกอร์ โดยให้มาร์คนั่งเฝ้าเธอไว้ ขณะที่เธอนอนหลับ ระหว่างที่รอนั้น มาร์กก็เลยนอนอ่านหนังสือการ์ตูนรอนะครับ และก็นั่นแหละครับ สุดท้ายพี่แกก็เผลอหลับ และถูกเจ้าเฟรดดี้ฆ่าตายในความฝันทำให้ตอนนี้กลุ่มวัยรุ่นเหลือกันแค่2คนเท่านั้น อลิสและอีวอน อลิสกับอีวอนก็เลยแบ่งหน้าที่กัน โดยอลิสจะเข้าไปถ่วงเวลาเจ้าเฟรดดี้ในความฝัน ส่วนอีวอนนั้นก็ไปตามหาศพของแม่ชีอแมนดาในโรงพยาบาลร้างซะ จากนั้นต่างคนก็ต่างทำหน้าที่ของตัวเอง อลิสก็ไปถ่วงเวลาเจ้าเฟรดดี้ในความฝัน อีวอนก็กำลังพยายามตามหาร่างของแม่ชีอแมนดา และอลิสก็ได้ไปเจอกับเจคอบลูกชายของเธออีกครั้ง อลิสก็พยายามบอกเจคอบว่าเฟรดดี้ครูเกอร์มันไม่ใช่เพื่อนของลูก รีบกลับมาหาแม่เร็วๆ และก็ด้วยความเป็นเด็กนะครับ เจคอบก็เลยยอมฟังแม่ เจคอบก็บอกกับอลิสว่าเฟรดดี้เนี่ยมันอยู่ในตัวแม่นั่นแหละ มันไม่ได้ไปไหน มันแอบอยู่ในตัวแม่มาโดยตลอด ผมคิดว่าสาเหตุหนึ่งที่เจ้าเฟรดดี้มันยังไม่ตายเนี่ย เพราะว่าอลิสเธอไม่เคยลืมนะครับ เธอยังคงกลัวและก็ระแวงเจ้าเฟรดดี้อยู่นะ เฟรดดี้มันก็เลยไม่หายไปไหนสักที มันยังคงแอบอยู่ในความทรงจำลึกๆของอลิส อลิสเลยต้องต่อสู้กับเจ้าเฟรดดี้เพื่อชิงร่างกายของเธอกลับคืนมา และในเวลาเดียวกันนั้น อีวอนก็ไปเจอกับร่างของแม่ชีอแมนดาเรียบร้อย และในที่สุดวิญญาณของแม่ชีอแมนดาก็ถูกปลดปล่อย จากนั้นเธอก็ตามไปจัดการกับเจ้าเฟรดดี้ครูเกอร์ แม่ชีอแมนดาก็จับเจ้าเฟรดดี้ผนึกกลับเข้าไปในท้องของเธอ คือจะตายก็ตายง่ายๆเลยนะ และในตอนสุดท้ายอลิสก็ได้ลูกชายของเธอกลับคืนมา ส่วนเจ้าเฟรดดี้นั้นถึงมันจะพยายามหนีออกมาแค่ไหน สุดท้ายมันก็หนีออกมาไม่ได้นะครับ หลายเดือนผ่านไป ทุกอย่างก็กลับมาเป็นปกติ อลิสก็อยู่กับพ่อของเธอ และลูกชายของเธออย่างมีความสุข แต่ดูเหมือนว่าฝันร้ายนั้นจะยังไม่จบ เฟรดดี้ยังไม่ได้หายไปไหน และเรื่องราวในภาค 5 ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับผม เป็นยังไงกันบ้างสนุกกันไหมเอ่ย เรื่องราวในภาคต่อไปจะเป็นยังไง รอติดตามชมนะครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังจนจบ ขอบคุณมากๆครับ